สวัสดีครับส่องพระใหม่กับ Nek's fan พระนะครับ คลิปนี้จะมารีวิวนะครับ พระพระกิ่งรุ่นเจ้าสัว แปดแปดแปด นะครับ ปี หกหนึ่ง นะครับ ของหลวงปู่แสนปสันโนนะครับ วัดบ้านหนองจิกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีเนื้อไหนกันบ้างนะครับ รุ่นนี้ที่ผมได้มานะครับ เป็นรายการลุ้นเนื้อนะครับ จองมาเมื่อปี หกหนึ่ง นะครับ ซึ่งได้มาเพียงแค่ไม่กี่ลุ้นนะครับ ผมจองมาได้ประมาณสักสิบกว่าลุ้นนะครับ รายการลุ้นเมื่อปี หกหนึ่ง ลุ้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับ กล่องกันก่อนนะครับ กล่องเป็นสีขาวนะครับ ข้างหน้าเป็นพลาสติกใสนะครับ ก็จะเขียนเป็นตัวหนังสือสีทองนะครับ พระกิ่งเจ้าสัว แปดแปดแปด นะครับ เขาจะติดรายการลุ้นนะครับ ไว้นะครับ รายการที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ก็เป็นหลวงปู่แสนปสันโนนะครับ วัดบ้านหนองจิก จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ปี สองห้าหกหนึ่ง เดี๋ยวมาดูด้านในกันเลยนะครับ ว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ รายการที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับผมยังไม่ได้แกะพลาสติกใสออกนะครับ รุ่นนี้นะครับ เนื้อนี้นะครับ เป็นรายการที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด เนี่ย เป็นพระกิ่งเนื้อชนวนนะครับ เป็นก้นทองแดงนะครับ เดี๋ยวผมแกะนะครับ ขออนุญาตแกะเลยนะครับ จะได้เห็นเนื้อหาของพระชัดๆนะครับเดี๋ยวมาดูเนื้อหาด้วยกันเลยนะครับ ว่าเนื้อหาจะสวยขนาดไหนนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของหลวงปู่แสนนะครับปสันโนนะครับ วัดบ้านหนองจิก จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นเกจิชื่อดังแห่งอีสานใต้นะครับ ลูกศิษย์ลูกหามากมายเลยทีเดียวนะครับ ของหลวงปู่แสนนะครับ พระของหลวงปู่นี่ที่สร้างเนี่ยจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ มีรุ่นดังๆอยู่หลายรุ่นนะครับ ที่ติดลมบนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูรุ่นนี้กันเลยนะครับ ว่าเนื้อหาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับของพระกิ่งนะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะประมาณนี้นะครับ ลงมานี่ก็จะเป็น ปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองนะครับ เดี๋ยวมาส่องใกล้ๆกันเลยนะครับ ใบหน้านี่ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ พระกิ่งเจ้าสัวแปดแปดแปดนะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆเลื่อนนะครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับเนื้อหานะครับ เป็นเหรียญเป็นพระที่ค่อนข้างที่สวยเลยนะครับรุ่นนี้นะครับพระกิ่งนะครับ เดี๋ยวมาดู ตรงก้นนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ก็จะมียันนะครับ ยันถุงเงินนะครับข้างในตอกโคดนะไว้นะครับ เป็นก้นทองแดงนะครับเลขสี่สี่สองนะครับ มียันสอง สองยันนะครับ ตรงนี้จะเป็นโค้ดส่วนด้านหลังนี้ ตรงตรงนี้จะเป็นโค้ด เป็นโค้ดเม็ดงานะครับตอกตัวนะอยู่ข้างในนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนเป็นเจ้าสัวนะครับอันนี้ก็โค้ดนะอีกตัวหนึ่งนะครับ เหรียญนี้มีมีสองโค้ดนะครับตอกด้านหลังนะครับ ก็จะเขียนเป็นหลวงปู่แสนนะครับ เนื้อหานี่ค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะครับการหล่อนี่ เต็มเนื้อนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับสวยนะครับรุ่นนี้เป็นรายการที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ พระกริ่งเนื้อชนวนนะครับ เดี๋ยวมาดู เนื้อถัดไปกันเลยนะครับ เนื้อถัดมานะครับ เป็นรายการที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ ซึ่งกล่องนี้ผมแกะแล้วนะครับ รายการที่ หนึ่งจุดแปด นี่เป็น เนื้อชุบเงินนะครับ เนื้อชุบเงิน สร้างอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบห้า องค์เท่านั้นนะครับรุ่นนี้สร้างไม่เยอะด้วยนะครับ รุ่นนี้สร้างน้อยด้วยนะครับ เสียงกิ่งค่อนข้างที่จะดังกังวานเลยทีเดียวนะครับรุ่นนี้นะครับ ข้างหลังก็จะเหมือนกันนะครับเจ้าสัวนะครับหลวงปู่แสนนะครับ ก้นกระชุบเงินเหมือนกันนะครับ เป็นโค้ดถุงเงินข้างในตอกโค้ดนะนะครับ หนึ่งสามสองนะครับ เลขขององค์พระนะครับ ด้านหลังมีตอกโค้ดไหมไม่มีเนี่ย อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสะสมนะครับในสายพระกิ่งนะครับโดยเฉพาะลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่แสนนะครับไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะสะสมนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สวยเลยทีเดียวนะครับ ราคาตอนนี้ก็ยังไม่แรงมากนะครับ เดี๋ยวมาดู องค์ต่อไปนะครับ องค์นี้เป็น รายการที่ หนึ่งจุด หนึ่งสี่ นะครับ รายการนี้เป็น เนื้อปอกลูกปืนนะครับ ฟังเสียงกิ่งนะครับ ฟังเสียงกิ่งฟังเสียงกิ่งนะครับค่อนข้างที่จะ ดังกังวานเลยทีเดียวนะครับรุ่นนี้นะครับ สีดุจดั่งทองคำเลยนะครับ จะเป็นปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองนะครับ รายการนี้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ เนี่ยสร้าง อยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับ รุ่นนี้สร้างน้อยด้วยนะครับ ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับถ้าเจอนี่ให้รีบเก็บเลยนะครับอนาคตนี่ไปไกลแน่นะครับ ตรงก้นนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ จะตอกโคดเหมือนกันหมดนะครับโคดถุงเงินแล้วก็ข้างในตอกโคดนะนะครับตัวนะไว้นะครับ นี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นเนื้อปอกลูกปืนนี่ เจอนี่คิดว่ามันเนื้อทองคำเลยนะครับ สีดุจดั่งทองคำจริงๆนะครับเนื้อนี้นะครับ สวยครับไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับพระกิ่งเจ้าสัวแปดแปดแปดนะครับ องค์ถัดมานะครับ องค์นี้บอกไหมฮะ องค์นี้ ไม่รู้ว่าเขียนอะไรไว้นะ เนื้ออะไร อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเนื้ออะไรเนี่ย เนื้อชนวนโบราณหรือเปล่านะไม่แน่ใจเนี่ย มีผงแป้งนะครับเวลาการ หล่อนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับรุ่นนี้นะครับ ก็จะมี โค้ดนะครับเม็ดงานะครับ เดี๋ยวมาดูตรงก้นนะครับ ก้นเป็น ก้นทองระฆังนะครับ ถ้าเป็นก้นทองถ้าเป็นก้นทองระฆังเนื้อนี้นะครับน่าจะเป็นเนื้อกิ่งชนวนโบราณนะครับ ถ้าเป็นเนื้อกิ่งชนวนโบราณนะครับสร้างอยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบแปดองค์นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ท่านไหนที่พอทราบนะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับ ในสายของพระกิ่งของหลวงปู่แสนประสันโนนะครับเกจิแห่งเขาภูฝ้ายนะครับ เกจิดังแห่งอีสานใต้นะครับ เดี๋ยวมาดู องค์ต่อมากันนะครับ เป็นรายการที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะครับ ผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับเนื้อนี้ เดี๋ยวมาแกะดูพร้อมกันเลยนะครับ มาดูเนื้อหากันชัดๆนะครับ ได้มาผมได้มานานแล้วนะครับ บางองค์ผมก็ไม่ได้ดูเลยนะครับ ได้จองมาเช่ามานะครับ ก็เก็บไว้นะครับ รายการ เดี๋ยวผมลืมแล้วแป๊บเดียวลืมเลย เป็นรายการที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ก้นเป็นก้นทองขาวนะครับ เลขสวยด้วยนะครับ เป็นเลขห้าห้านะครับ เพิ่งเห็นนะครับ เป็นเลขห้าห้าก้นทองคำขาวนะครับ สร้างอยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบแปด องค์นะครับ ต่อโค้ดเม็ดงาสองโค้ดนะครับ สวยเลยนะครับ กิ่งดังมากนะครับ รุ่นนี้นะครับ ได้ยินไหมฮะ ค่อนข้างที่จะดังกังวานเลยทีเดียวนะครับ พระกิ่งเจ้าสัวแปดแปดแปดนะครับ เดี๋ยวมาดู เนื้อต่อมานะครับ รายการที่ หนึ่งจุดสิบ นะครับ รายการที่ หนึ่งจุดสิบ เป็น พระกิ่งเนื้อชนวนโบราณนะครับ รายการที่สิบนี่จะเป็นก้นทองคำขาวนะครับ ขอโทษนะ เป็นก้นทองขาวนะครับ สวยเลยนะครับ องค์นี้นะครับ สร้างออกมาได้สวยโดนใจเลยทีเดียวนะครับ ข้างล่างโอ้โหเป็น เลขสวยด้วยนะ เมื่อกี้ห้าห้านะครับ อันนี้เป็นห้าห้าห้านะครับ เพิ่งมาเห็นนะครับ ด้วยความสัตย์เลยนะครับ มาดูมาไม่เห็นพร้อมกันเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าผมได้เลขสวยนะครับ รุ่นนี้ผมเปิดเช่าบูชาในเว็บไซต์ด้วยนะครับ แฟนพาร์ท ดอท คอม นะครับ เอฟ เอ เอ็น พี อาร์ เอ ดอท ซี โอ เอ็ม นะครับ แต่อาจจะไม่ใช่เนื้อนี้นะครับ เป็นเฉพาะบางเนื้อนะครับ ที่ผมเอาลงปล่อยให้เช่าบูชาในเว็บไซต์นะครับ แต่ถ้าสวยๆอย่างนี้นี่เดี๋ยวผมขอเก็บไว้ก่อน <laughs> ดีกว่านะครับ อนาคตนี่ หาไม่ได้แน่นะครับ พระกิ่งเจ้าสัวแปดแปดแปดนะครับ มาดู องค์สุดท้ายนะครับที่ผมสามารถจับจองมาได้นะครับ ก็เป็นรายการลุ้นนะครับที่ผมได้มานะครับ ก็มาลุ้นเนื้อนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะครับ อยากจะได้เนื้อทองคำเหมือนเขานะครับ แต่ว่า วาสนาตัวเองไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อนี้กันเลยนะครับ สีลุ้งนะครับ ไม่ทราบว่าเนื้ออะไรนะครับ ข้างหน้ากล่องเขียนเป็นรายการที่ หนึ่งจุดสองหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่า เนื้อหาเป็นยังไงนะครับ รายการที่ หนึ่งจุดสองหนึ่ง เนี่ยเป็นเนื้อชนวนผิวลุ้งนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะ เป็นอีกหนึ่งเนื้อนะครับ ที่สวยนะครับ สวยเลยนะครับ เนื้อนี้นะครับ ถึงจะเป็นเนื้อล่างๆแต่ไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลัง ด้านหลังตอกโค้ดนะนะครับไอ้ตอกโค้ดเม็ดงานะครับ หนึ่งโค้ด ตรงนี้นี่ เสียดายครับ พระกิ่งชนวนผิวลุ้งนะครับ ถ้าตรงนี้ ชุบลุ้ง ถ้าเต็มนี่จะ ถือว่าเป็น องค์ที่สมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ เสียดายนะครับ ตรงนี้ไม่เต็มนะครับ โอ้โห ถ้าเต็มนี่สวยเลยนะครับ ผมมีอยู่แค่องค์เดียวด้วยนะครับ อาจจะชุบไม่ติดนะครับ นี่ถ้าเต็ม ถ้า ชุบผิวลุ้งนี่ถ้าเต็มองค์นี้ผมว่าสวยเลยนะครับ แปดเก้าศูนย์ นะครับ โค้ดขององค์พระนะครับ องค์ประกอบโดยรวมก็ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับ ขาดแค่ตรงนี้นิดเดียวเองนะครับ ที่ ชุบไม่ติดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของหลวงปู่แสนประสันโนนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่แสนนี่ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ส่องพระใหม่กับ Nek's fan พระนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ มีเกจิท่านไหนนะครับ พระรุ่นไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามารีวิวนำเสนอนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ